แล้วตรงนี้ ไมเนม พี ง้างเนตรอ ไอสองขับมาแล้วเป็นแก๊งบุรีรัมย์มาชนกันนะ
เอ้า มาชิดแล้วมาอีกฝั่งหนึ่งครับผมคนเราฝั่งเลยฮะไอสองกับทางด้านของเก่งโซ่
ครับผม
ยังไงฮะ ยืนค้ำทางด้านซ้ายไว้อยู่ครับผมขวาก็มีทางด้านของเก่งโซ่ฮะ
เพื่อนรวมทีมกันแท้ๆครับมาปะทะก่อนเลย My Name P เนตไปก่อนตรงนี้ครับจูเก้าเก้าหนึ่ง เนตเช็คไปก่อนครับพยายามเล่น safe ที่สุดนะพยายามใช้ option ไปกันก่อนนะไม่รีบที่เอาตัวเข้าปะทะ
ครับ แล้วไมเดมพีอุ้ยแบบนี้เหมือนจะเห็นเต็มน้ำสักครู่แต่ว่ายังง้างเนตอยู่
แล้วยังไง
นี่ฮะ
เฮ้ยเหลี่ยมนี้
โอ้โหไม่โดน
อุ้ย แล้วทางด้านทูสต็อปครับไปเปิดน็อก อาร์ บี เอฟ ที วี ตรงนี้พยายามจะเดินออกไปปาดครับโอ้โหอีกทางด้านหนึ่งก็มีปัญหาเหมือนกันตรงนี้ทูสต็อปแล้ว FazeTonyK เดินมาได้ปาไฟโปะโมโลตอฟแล้วเลือดน้อยกว่านะโอ้โหแล้วปาดเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลย โอ้โห
เจอไฟเผาของทูสต็อปเก็บสองเลยครับตัดภาพกลับมาที่ตรงนี้ต่อไมเนมพียังบวกกันต่อครับจูเก้าสิบ เก้าเก้าหนึ่งครับก็เป็นค้ำให้นะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้แล้วมาเนตมายังไม่โดนครับผม ลองคำเอาไว้ก่อนนะสำหรับทางด้านของ มาย เอ็ม พี ตัดมาที่ ไอ สอง ครับ โอ้เหมือนจะหาเวเดินฉี่ออกไปนะแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนค้ำอยู่เหมือนกันนะ
เก่งโซครับ นางรอไม่รีบร้อนอะไรอุ้ยแล้วโดน
โอ้โห
damage จาก grenade มาเหมือนกันต้องพัน bandage ขึ้นมาเลยฮะ
แล้วไม่มี first aid แล้วหมดแล้วครับผม
ครับผม
มีแค่ bandage นะ reset เลือดค่อนข้างนานนะ
แล้วมาทิ่มเขาแท้ๆด้วยฮะตรงนี้ ต้องพยายาม ปั๊มยาขึ้นมาครับแล้วไอสองครับ มองซ้ายมองขวาไปครับ ยืนค้ำให้เพื่อนครับเก่งโซ่นำหน้าอยู่เลยฮะแล้วมาดูแผนที่ตรงนี้ครับโอ้โห
ครับ โอ้วงอัปเดตนะ นี่ฮะ
ยังไหลกันอยู่
เหมือนจะ เหมือนจะเข้าไปโซนกลางนะจากเดิมนะแถวๆรูนั่นเองนะครับผม
ครับผม ดีดมากลางขึ้นครับแต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะวงอย่างนี้ครับ
ครับ
แต่ก็ยังดีที่ไม่กินน้ำไป นี่ครับจูเก้าเก้าหนึ่งครับ นั่งรอใช้ตัวรถเล่นฮะ
แบบนี้ ดึงกันยาวๆอะยังไม่มีใครเปิดใครได้ก่อนครับ
อุ้ย แล้วเหลี่ยมนี้ใช้พื้นที่สูงแล้วยังไง
โอ้แล้ว นะขึ้นหลังคามาตรงนี้
เฮ้ย พื้นหลังคามาแล้วยังไงต่อตรงนี้เห็นแล้ว มา ง้างเนต แล้ว
แล้วอุ้ยปาไปถูกที่ด้วยโอ้โหแต่ว่าหน่วงเวลานานไปหน่อยฮะ
ครับผม
ยังไม่ได้ผมไอสองถอยกลับไปแล้วเนตลูกนี้จะซ้ำที่เดิม แต่รอบนี้ น่าจะวัดมาเป๊ะแล้วลอยไปยังไม่มีคิวฟีขึ้นมาไม่รู้ว่าโดน damage หรือเปล่านะด้านซ้ายมือโดนด้วยฮะตรงนี้เข้าไปครึ่งหลอดครับผมแต่ยังไม่ได้น็อกดาวน์มานะแล้วโปะ
ครับผม
smoke ปิดไปก่อนฮะ
ถูกต้องครับ ใช้พื้นที่สูงเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบครับรวมถึงมี vision ต่างๆในการเล่น third view ด้วยและตรงนี้นะปาดมาอุ้ยจะโดนสวนมาเกือบหายเหมือนกันไมเนพีต้องถอยมาก่อนฮะ
อุ้ย จังหวะ snap ครับผมตรงนี้กลายเป็นเก่งโซ่นี่คมกว่านะ
ครับผม
ต้องรอดูฮะจะมีรอบแก้มือหรือเปล่า ตัดมาที่บัวลอยครับผมกับพีรพงศ์อ่าเป็นปาร์ตี้ที่อยู่ใกล้ๆกันนะ
ใช่ครับ
แต่เหมือนเขาจะเลือกเข้าวงก่อนแล้วครับผม
ตัดสินใจไม่แจมอะไรครับ ไหลรถเข้าเบโซนไปก่อนครับ ตรงนี้ยังติดงานพัวพันกันอยู่ครับ ไม เอ็ม พี พยายามปั๊ม first aid ขึ้นมาฮะ โอ้โห เลือดครึ่งหลอดเท่านั้นเองครับ
ครับ ได้เปรียบในเรื่องของยานะ ถ้าเปิด damage ได้ก่อนเก่งโต้ reset นานนะ
ครับผม เฮ้ย ระวังเขาอ้อม
ยังไง
โอ้โห แล้วรู้ฮะ
อุ้ยแล้ว timing พอดีฮะ
ถูกต้อง ไหลมาด้านขวาฮะ อุ้ยแล้วไอ้สอง
เอาแล้วไปเจอ
โอ้โห อ้อมมาคือไปเจอจูเก้าเก้าหนึ่งแล้วเก็บไปเลยครับ
ผู้ลำไพเอ็มพีต้องเอาให้ฮะช็อตนี้ ยังไงเอ่ยเลือด reset กลับมาเต็มเรียบร้อยแล้วเราเก่งโซ่
เก่งโซ่ครับ
แบบนี้เขาจะรวมตัวกันเข้ามาชาร์จนะ ทางด้านของ ไม เอ็ม พี ครับ
ครับ เราเดินไดเข้ามาเก่งโซ่สุดท้ายเก็บไมเนมพีไปเลยครับ
อุ้ย
ติดหัวด้วยนะ
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ ตีบุรีรัมย์เก่งโซ่จัดให้เลยครับจากฟอร์มผลงานวันแรกนี่ต้องบอกว่ามาดีท้ายๆเหมือนกัน
ครับ
เครื่องร้อนท้ายๆเหมือนกันเออ
อ่าใช่ ช่วงเกมสาม สี่ ห้า นะ
ครับ
ตัดมาที่ลูกบาสกับเจฟครับผม เป็นทีมนี้ที่ต้องการคะแนนมากที่สุดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ทั้งทั้งคิวแล้วก็การได้ไก่ด้วยนะ
ใช่ครับ ถูกต้อง เน้นจีบกันไปหน่อยนะ
อ่ะ ตัดกันมาที่ทางด้านของป๊อปนะ ก็เพิ่ง move เข้ามานะ แต่ว่าเหมือนจะรู้นะว่ามีคนจองพื้นที่บ้านตรงนี้ไปแล้วครับ
ครับผม
ขยับกันต่อไปครับผมพลอยมินิเกมเมอร์ ลูกบาส
และเจฟเห็นตรงนี้สเปรย์ใส่พลอยมินิเกมเมอร์อีกทางด้าน โอ อาร์ เก้าหกไปยิงใส่ป๊อปน็อกดาวน์ลงไป
เอ้าแล้วป๊อป
แล้วสเปรย์คูณสองตรงนี้ เฮ้ยพลอยมินิเกมเมอร์ โอ้โห แล้วเหลือคนเดียวแล้วเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ไปพร้อมป๊อปเลย
เข้าหัวเลยฮะตรงนี้ หายไปอีกหนึ่งทีมฮะจากอันดับที่ สิบแปด ไปเมื่อสักครู่
ครับผม
บอซ่าผมกับ ซี อาร์ เค แซด ครับโอ้เดี๋ยวจะตรงขึ้นไปบนเขาตรงนี้หรือเปล่า ห้า จี เหมือนจะมีคนอยู่แล้วด้วยฮะ นี่ฮะทางด้านของฟ้าใสกับ Mummy แล้วลากมามุมนี้ตกไปหนึ่ง
โอ้ยเอาสองเลย
ตกสองเลย
หุ้ย Mummy คมจัดจัดเขาเลี้ยวโค้งดิฟมาแป๊บเดียวฮะ
โอ้
สเปรย์หายสองไปเลยครับ ไม่มีโอกาสได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
เฮ้ย มาเป็นเพลงเลย
เออเออมาเป็นเพลงเฉย
นะ แล้วก็โปรสโมกฮะ เก็บ option เพิ่มไปก่อนนะสำหรับทางด้าน Mummy
โอ้โห คมจัดจัดครับ Mummy อีกหนึ่งผู้เล่นหน้าใหม่ ฟอร์มร้อนแรงนะ แล้ววิโซโลซี่
ใช่ครับ
on fire ต่อเนื่องไปยิงมาโกลิกน็อกดาวน์ลงไปครับ
อื้อหือ
โอ้ และเก็บงานมาโกลิกไปเลยครับวิโซโลซี่ ยังไม่ยอมเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
วิโซโลซี่ นี่ครับส้มสู้ครับ อยู่คู่วิโซโลซี่บอกว่า โอ้โห งานนี้เพื่อนร่วมทีมของจริงแน่ๆนะ
ใช่ฮะ โอ้เหมือนจะไปได้คิวมาหนึ่งคิวนั้นโอ้โหแล้วดูฮะวงบีบ มาที่บริเวณแก๊สก้านะทางด้านล่างครับผมเป็นทางด้านของ
ครับผม
เจฟกับลูกบาสนะที่ได้อยู่กลางวงเลยฮะ
ใช่ครับมี airdrop ใกล้ๆด้วยครับ
ครับ
ผลงานน่าจะขยับขึ้นมาได้ครับอย่างนี้ฮะเจฟกับลูกบาส
อืม
วันนี้เขาเอาจริงแน่นอนครับ
โอ้
ซีสกายโอลี่และกระปะบอยก็พยายามไหลโหแล้วเฟสบีสิบเอ็ดโอ้โห
มี
รถมันหมุนนะ
ใช่ฮะ ผมมันจะเข้ามาที่แกตก้าอีกหนึ่งทีมครับสำหรับทางด้านของเฟสแคน เบียร์สิบเอ็ดนะแล้วก็ทางด้านของลูน่ามูนนั่นเอง
ครับผม ถูกต้อง
สมสู่ครับวิโซโลซี่รออยู่แล้วฮะ
ค้ำอยู่หน้าให้ครับส้มสู้ นะรอจังหวะ รับรู้การมาเยือนแน่นอนแล้วครับแล้วข้างๆมีคนไหลผ่านออกไปเหมือนกัน
โดนยิงกดมา
นะตรงนี้ ยังไงส้มสู้ ใช้เนตครับ และ corner นี้ผมว่ามีเฮเลยนะถ้าปาไปวิ่แล้วลูน่ามูนครับ เจอ nade ไปครับ ต้อง reset กันขึ้นมาเลยฮะเรื่องยา จะปั๊มขึ้นมาได้หรือเปล่าครับภาพตัดมาก่อน
โอ้เหมือนจะวิ่งถอยไปก่อนแล้วเอาเคเคแทน
อ่ะ
เอ็กซ์ ทู ครับไปได้เลดี้พิงครับ
ครับผม
น็อกดาวน์ไปแล้วทูซอฟขับผ่านแบบนี้เรียบร้อยเลยไปโดนทางด้านของดอลลาร์โบนัสครับผมตัดน็อกดาวน์ไประหว่างทาง
ใช่ครับ
แล้ว
แล้วนัดลี่พยายามสเปรย์ไล่ต่อไปครับตะวันเย่เก็บงานเลดี้พิงไปครับดอลลาร์โบนัสเก็บงานทูสต็อปไปแล้ววิโซเลซี่ได้ลูน่ามูนที่ไหลตายจากการเกณฑ์การเนตไปสักครู่ครับ
ครับแล้วมีโรซี่นะเอาทางด้านของเบสิเบตนะ
โอ้โห on fire ต่อเนื่องจริงครับวิโซเลซี่เก็บไปอีกสองนะเมื่อสักครู่
ออกเกมไปเรียบร้อย ครับ
แต่ตรงนี้ครับดันลี่ครับพยายามยิงแถบไกลๆใส่ทางด้าน ไอ สอง และเก่งโซ่ครับแต่ระยะมันค่อนข้างไกลกับ red dot เพียงเท่านั้นเองครับ
ใช่ฮะโหมีแค่ red dot กับคูณสองนะ
ครับผม
ของไม่ full เท่าไหร่ฮะมุมนี้ nade ไปทางด้านของอาตมาฮะแล้วจะซ้ำอีกหนึ่งลูกแต่ว่า เขาออกขวาไปแล้วจะตรงลงแหล่งหรือเปล่าออกซ้ายไปหน่อยแต่ยังทำ damage ได้อยู่แล้วขึ้นมาปาดยังไม่ได้มุมนี้ปาดอีกทีนึงแล้วเรียบร้อยเลยเข้าหัวไปเลยฮะวีนออฟพิงจบไปอันดับที่สิบห้าครับผม
อุ้ย ถือว่ายัง on fire อยู่ครับอัตมาครับและนัดลี่ขยับมาเล่นตรงนี้ครับใช้รถเป็นเกาะกำบังครับ ตรงนี้ฮะแล้วดอลลาร์โบนัสครับโอ้โหต้องเติม smoke ให้เพื่อนสักหน่อยครับ
อุ้ยแล้วเขายังไง
วิ่งมา
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันตรงนี้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีหลายทีมเลยที่เราเห็น
ถูกต้องครับ แล้วนัดดี้บอกเอ้ยเดี๋ยวมาเคลมของต่อแทนกลับก่อนกลับก่อนมานี่จัดให้
เนี่ย เออ
และนี่ครับมีผู้นอนเนียนอยู่ครับมีรถไหลผ่านออกไปครับ
หมีภู ครับ
อัตมากับไลฟ์ฟอร์ฟันครับยังคงทำผลงานได้ต่อเนื่องเลยฮะแล้วตรงนี้โดนนัดลี่สเปรย์มาโดนสวนมาจากไกลๆ
นี่ไง โอ้โห อย่างนี้เห็นแล้วว่ารอบๆเขาเนี่ยมีคนเยอะเหลือเกินนะช็อตวิ่งเมื่อสักครู่ฮะ
ครับผม
ตัดมาที่ส้มสู้ฮะไหลเข้ามาชิดแต่ข้างบนเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วครับผมไหลฟอร์ฟันกับทางด้านของอาตมานะเจ็บทั้งคู่ฮะ
ใช่ครับ เอาแล้ววิโซโลซี่ครับไปปาดหลังครับอาตมาน็อกดาวน์ลงไปวิโซโลซี่เอาอีกแล้วฮะตีเดียวกับส้มสู้เขาของจริงจริงๆครับวิโซโลซี่สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้อาดาน่าโชว์แมทแล้วไหลเข้าไปในบ้านแล้วครับวิโซโลซี่แล้วล้อมาโอ้โหปาดไปสองเลยครับเจอโมโลตอฟเผาไปด้วยฮะ
โอ้โห เดินล่าเลยครับมิโซโลซี่
อะไรครับน่า
พยายามจะเคลียร์ทางด้านของแกตก้าอยู่นะ ตอนนี้ให้เขาเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
อุ้ยแล้วมุมนี้มีฟูอยู่ไกลๆฮะนัตลี่
โอ้โห
ไม่แน่ใจว่าจะเห็นรู้หรือเปล่านะ
นั่งรอกันไปครับหมีภูตรงนี้ครับทางด้านเจฟครับเห็นการปะทะกันที่บ้านเมื่อสักครู่แล้วครับแต่โอ้โหตัวเองก็มีเพียงแค่ red dot ไม่สามารถแจมอะไรได้แต่ position ตัวเองค่อนข้างดีเลยครับดูวงที่อัปเดตมาครับออกขวามา
ใช่ครับ อืม
แล้วโอ้โห ในวงกันสามทีมเท่านั้นเองครับ
โอ้โหระยะนี้ เจฟ
เฮ้ย
ยิงขึ้นเขาไปเลยแล้วก็เห็นกล้วยชี้
แล้วเอาอีกนะ
เฮ้ย อย่างไกลครับผม
แล้วล่วงเลยครับน็อกดาวน์ติดหัวไปด้วย
โอ้โห
โอ้โหท่านผู้ชมครับ red dot เท่านั้นเองสำหรับเจฟ
เอาจัดเลยครับผม ตรงนี้ได้น็อกดาวน์มานะ แต่ว่าเหลือระยะจะค่อนข้างไกลเกินไปฮะ
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าจะซ้ำมาได้หรือเปล่านะ
ถูกต้อง แล้วตรงนี้ครับไอสองเก่งโซ่ไหลรถกันมาครับไกลๆมีพีรพงษ์แชนแนลนอนหมอบอยู่แล้วขับตัดสินใจมาได้แต่ระวังซ้ายดีๆเนี่ยเรียบร้อยเลยเก่งโซ่โดนปาดไปแล้วโดนยิงหลังมาเหมือนกันแล้วหมอบ
โอ้แล้วขวาเปิด
อุ้ย
โอ้โห รีเฟกครับตรงนี้
ครับผม
ขยับไปหลบก่อนนะ แล้วบัวลอยไม่ได้เก่งโซ่จะเกมไปเลยฮะ แล้ว ดับเบิลยู เค สิบเก้า ครับ ไปได้ เค เค แซ เอ็กซ์ ทู ครับ
อุ้ยแล้วเมื่อกี้คอนเซปต์ครับ nade ใส่น็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันแล้วหมีทูหมีภูไปยิงใส่ซีกายโอลี่ครับแล้ว nade เก็บงานเลยหรือเปล่าฮะ
ครับ เนี่ยแล้วตะวันเย่ฮะ ไปได้หลายตายมาเมื่อสักครู่นะ
ใช่ครับ เป็น ดับเบิลยู เค สิบเก้า จริงครับที่โดนปิดไปครับแล้วตรงนี้บัวลอยพยายามโปะ
ครับ
smoke ช่วยพิรพงษ์หลังจากที่โดน nade ไปแล้วตรงนี้ตัดภาพมาที่คอนเซปต์พยายามจะสเปรย์คูณสี่ใส่ต่อรถที่ขับผ่านไปมันนัวเนียอะไรกลางทุ่งหญ้าบาเล่ตรงนี้เนี่ย
อย่างนี้แล้วยังไงวีโซโลซี่เอาอีกแล้วผมไม่ได้นัดลี่ฮะ
โอ้โห ครับผม
น็อกดาวน์ไป โอ้โห แล้วโล่งๆเลยตรงนี้ซ้ำได้หรือเปล่ามีภูฮะไปได้ซีสกายโอลี่น็อกดาวน์ไปก่อนแล้วมัมมี่ฮะไปเนตใส่เจฟ น็อกดาวน์เช่นเดียวกันครับ
โอ้โหใช้ nade กันค่อนข้างเยอะครับแล้วหมีภูปิดงานซีสกายโอลี่ไปครับส่วนกับป่าบอยครับไหลใต้วงไป สมสูครับมอบอยู่ครับซึ่งอยู่ใน
สมสู่
play zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีมที่จะเข้ามาใน play zone ใหม่ๆนี่หาที่เล่นลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าสาม
ครับ
corner ใน play zone นี่มีคนจองหมดแล้วครับ
ถูกต้องฮะ นี่ฮะ มัมมี่ครับ เอาเจฟออกจากเกมไปเรียบร้อย รวมไปถึงลูกบาสนะผมจะจบอันดับที่สิบเอ็ดนะ
ใช่ครับ วิแล้วสแปรไปตรงนี้ครับส้มสู้ใส่ ไอ สอง ครับแต่ยังมีตัว หินเล็กๆนะฮะคอยบังไว้อยู่นะ
ครับ ถูกต้องฮะ
โอ้
บัวลอยฮะ กับพีรพงศ์ครับ ค่อยๆคลานเข้าวงไปก่อนนะ แต่ว่าขอบวงนี่เยอะจัดๆนะ
ครับผม
คอนเซปต์นัดนานาด้านซ้ายเป็นไอสองด้วยครับ
ถูกต้องโหแน่นมากครับพื้นที่ด้านล่างวงครับ
อืม
ตะวันเย่ครับพยายามจะสปอตเข้าไปสปียิงใส่ทางด้านคอนเซปต์ครับโอ้แต่ ต้องบอกว่าสโมกมันค่อนข้างหนาครับ
ถูกต้องครับผม ขยับยากนะ แต่ว่าเหมือนจะไหลเข้าขอบวงมาได้เรียบร้อย แต่โดนเนตต้อนรับมาเลย ยังไงมีภูซัดไปอีกหนึ่งลูกแล้วลูกนี้ โอ้โห
อุ้ยลงแหล่งเลย
เต็มเต็ม
ทางด้านพีรพงศ์น็อกดาวน์ไปครับจากทางด้านหมีภูแล้วคอนเซปต์ครับไปยิงใส่ โอ อาร์ เก้าสิบหก น็อกดาวน์ลงมาเช่นกันครับ คอนเซปต์ on fire เหมือนกันแล้วเก็บงาน โอ อาร์ เก้าสิบหก ไปเลยครับคอนเซปต์
ครับ โอ้โห แล้วค่อยๆคลานเข้าไปฮะ ข้างหน้ามีบัวลอยอยู่ครับ ยังเนียนๆอยู่แต่ว่าวีรพงศ์ก็น็อกดาวน์
ครับผม
ขึ้นไปชุบนี่ทางด้านของวีภูน่าจะเห็นก่อนนะ
ใช่ครับ พยายามที่จะการเนตตอบโต้ไปทางด้านใส่คอนเซปต์ด้วยครับ ลุกไม่ได้จริงๆฮะ
ครับ
ทางด้านบัวลอย โอ้ล่างวงนี่แน่นๆเลยครับ แล้ว
จริง
ในวงมีแค่คนเดียวหรือเปล่า แล้วตรงนี้ลุกขึ้นมายิงหลังบัวลอยหมีภูเฮ้ยลากไม่ลง
โอ้ยยังไม่ขาด
กดไม่ลงคนมีแผลแล้วยังไงสุดท้ายเอาได้อะ
ยังได้อยู่ โอ้โห มาเป็นเพลงอีกแล้ว
เออ
นะครับผม
แล้วเก็บไปเลยครับบัวลอยออกจากเกมไปครับ แล้วคอนเซปต์ก็น็อกเหมือนกันครับ จากการลุกขึ้นมาตอบโต้เมื่อสักครู่นะ ต้องคานมาพยายามให้นัดนานาชุบ แล้วโปะ smoke ไปก่อนครับ ในวงยังนอนเนียนอยู่ครับ ไกลๆต้องระวังการยิงมาจากทางด้านบ้านของตะวันเย่ด้วย
ถูกต้องครับผมนี่ฮะแล้วคานมาโปะสโมกปิดทางด้านหลังก่อนนะฮะรอเพื่อนขยับเข้ามาแล้วโบนัสครับไปได้หน้าของส้มสู้ครับ แล้ว Mummy ครับไปปิดทางด้านของกล้วยชีจบไปเรียบร้อยเหมือนกัน
ครับผม แล้วนัตลี่ครับพยายามสเปรย์ red dot ไปครับ ตรงนี้แล้วมีรถไหลเข้าไปในวงแล้วเหมียวชันแนลก็ไปยิงใส่ตะวันเย่ครับ ออกจากเกมไปเลยครับตะวันเย่
ครับ โอ้โห ดูฮะพื้นที่มันโล่งจัดๆนะเฟสนี้ครับผมแล้ว
อุ้ย
Mummy ได้วิโซโลซี่ครับออกจากเกมไปเรียบร้อยนะตอนนี้เหลืออยู่หกทีมเก้า Alive นั่นเองครับ
ใช่ครับ หลังจากยิงวิโซโลซี่เสร็จแล้วตัดสินใจขึ้นรถกับเพื่อนไปเพื่อไปจองพื้นที่ใน play zone แล้วมาแบบนี้สวยๆเลยครับ Mummy กับฟ้าใสนั่นเองครับ
ครับ
แยกไม่เล่นไม่ห่างเท่าไหร่แล้วคอนเซปต์พยายามยิงใส่รถที่ไหลเข้าไปเป็นเหมียวแชนแนลฮะยังหาพื้นที่เล่นไม่ได้ครับหมีภูยังนอนเนียนอยู่
โอ้แต่ว่า ข้างหน้ามีนะตรงนี้ลุกขึ้นสูงไม่ได้นะหมีภูเขาเห็นแน่นอนนี่ฮะเหมือนจะขยับมาเทรดของกันก่อนนะผมตามมาที่นัทลี่ครับผม
ครับผม อุ๊ยผมว่าถ้า nade ลูกนี้นี่มีผลนะ
อืม
จะไปได้หรือเปล่าครับ
โดนสองเลยนะถ้าเน็ตลูกนี้
เออ มีลั่นแน่ครับ ถ้า nade ดีๆนี่ airdrop ลงมาเสิร์ฟครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆทางด้าน Mummy นะ
ถูกต้องนะโอ้แล้วเหมือนจะค่อยๆขยับเนียนๆอยู่อะนัทลี่เลยออกมาทางด้านซ้ายมือฮะถ้าดูคนละฝั่งเลยนะตอนนี้เพื่อนร่วมทีมของเขาฮะ
ใช่ครับ ทุกคนตอนนี้อยู่ในพื้นที่ play zone กันหมดแล้วครับ แล้วตรงนี้นันนานาไปยิงใส่หมีภูครับ ออกจากเกมเลย เนียนนานๆ โดนซะหน่อยนะ จัดไปเลยครับ อันนี้ครับฟ้าใสครับ มอบอยู่ข้างทางด้าน airdrop ครับ
ครับ
มีหินกำบังครับ
เดี๋ยวรอดูนะวงอัปเดตเฟสที่เจ็ดครับรอบนี้จะดีดไปหาใคร
พยายามเช็คตามต้นไม้อยู่ครับ Mummy
ครับ
เล่นแบบละเอียดรอบคอบมากครับ
โอ้โฮ แล้ววงดีดขึ้นมาบนขวาแล้วเป็นฝั่งถนนด้วยครับ
โอ้โห
ทำให้พื้นที่เล่นยากขึ้นไปอีกนะ
ครับผม โอ้โห
นี่ครับ
บีบให้ทางด้านล่างของเพโซนเนี่ยทั้งเหมียวแชนแนลนัทนานาคอนเซปต์ไอสองและนัทลี่อาจจะต้องปะทะกัน
ครับ อืม ถูกต้องครับ ต้องดันขึ้นไปทางด้านบนกันนะ
ครับผม
ล่าโบนัสครับ
หนึ่งในอีกคนที่พื้นที่ค่อนข้างดีอยู่พอตัวเลยครับสำหรับดอลลาร์โบนัสแต่เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยอยู่นอกวง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นนัทลี่ค้ำอยู่ทางด้านซ้ายของเขานั่นเองครับ
ครับผม นี่ครับ ขยับไม่เยอะนะ แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะเคลื่อนที่ด้วยการคลานอยู่นะตอนนี้น่าจะมองไม่เห็นแล้ว
ครับผมโอ้ย
ไอสอง ครับ ไปเจอนัดนานาจนได้ครับ
โอ้โหยิงน็อกดาวน์ไปแล้วเก็บงานเลยครับ ไอสองตรงนี้พยายามจะเก็บงานแล้วคอนเซปต์ไปยิงใส่นัทลี่น็อกดาวน์ลงไปครับแต่ตรงนี้เก็บงานได้นะครับ
ครับ
ไอสองแล้วตัวโดนสวนมาจากทางด้านคอนเซปต์โอ้โหล่วงไปเหมือนกันครับคอนเซปต์หันซ้ายหันขวาเลยครับซัดไปคู่เลยนะ
ครับ ตัดมาที่ดอลลาร์โบนัสครับผม เสียเพื่อนไปแล้วนะ หนึ่งน็อกดาวน์ผมไม่น่าชุบได้นะ ถ้าหันหน้ามามุมนี้ฮะ
ใช่ครับต้องรักษาพื้นที่ไว้ก่อนครับดอลลาร์โบนัสและเหมียวแชนแนลตัดสินใจลุกขึ้นมาครับ
ครับ
Mummy ได้ยินเสียงแล้วครับพยายามไปเช็คขวาให้ขาดครับ
อืม
อุ้ยแล้วตรงนี้อย่าบอกว่าเขาจะ reset กันได้
เหมือนจะไปถึงนะ
ใช่แล้วปล่อยให้อีกทางด้านปะทะกันไปก่อนแล้วคอนเซ็ปต์ไปยิงใส่เหมียวแชนแนลครับออกจากเกมตามไปหนึ่งทีมแล้ว Mummy ตรงนี้ครับเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุดนะระหว่าง Mummy แล้วก็ฟ้าใสครับ
ครับ อ้าว แล้วนี่ฮะนัทลี่ครับไปได้หน้าของฟ้าใสฮะ
แล้วโอ้โห
ออกจากเกมไปแล้วเรียบร้อย
ใช่เป็นฟ้าใสเก็บนัทลี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะโอ้โหคอนเซปต์ครับพยายามคลานเข้ามาครับข้างหน้ามีดอลลาร์โบนัสอยู่ฮะ
อุ้ย แล้วเห็นเปล่า
และเห็นฟรีๆเลย
โอ้โห เต็มๆ
เอาไปอีกหนึ่งครับคอนเซปต์แล้วจะเป็นหนึ่งต่อสองตรงนี้ฮะ
อุ้ยแต่เขาเห็นว่าวิ่ง
แล้ว Mummy ขึ้นแล้วลงก่อนแล้วจ่ายโมโลตอฟไปคอนเซปต์ยังไงไม่โดนนะโมโลตอฟแต่เห็นเต็มตัวแล้วโอ้โหเฮ้ย
แล้วอุ้ยสแนปช็อตนี้เกือบโดน
และสุดท้ายเป็นแชมป์ของทางด้าน
แล้ว
Mummy และฟ้าใสนั่นเองครับโอ้โห
โอ้โหนี่ฮะ Mummy กดไปเจ็ดคิวนะ หน้าของฟ้าใสได้ไปหนึ่งคิวฮะ
โอ้โหวันนี้มาดีมากๆครับสำหรับมัมมี่และฟ้าใสนะ
ต้องครับ อืม
เล่นดีจริงๆครับ